โอเค <coughs> เตรียมตัวมาเรียบร้อย <coughs> โอเค ไอตั้งแต่ต้นคลิปเลย โอเค ก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Ruangrit อนิเมะ THK เช่นเคย ขอต้อนรับสู่เกม Resident Evil 3 ในฉบับพากย์ไทยใน part ที่ 7 กันแล้วนะครับ 7-Eleven กันเลยทีเดียว การออกแบบสัตว์ประหลาดในเกม น่าจะเป็น concept art ที่มันปลดล็อกให้ นี่ spacebar เน้นๆ เล่นต่อ เงียบจังวะ <laughs> จิลก็ได้เดินทางลึกเข้ามาในเนส 2 ศูนย์วิจัยของอัมเบรล่าที่ตั้งอยู่ใต้เมืองแรคคูนซิตี้ด้วยเป้าหมายในการหยุดยั้งแผนการทำลายเมืองนี้ เธอต้องใช้วัคซีนแอนตี้ไวรัสเพื่อการต่อรองกับรัฐบาล แต่อย่างไรก็ตามนั้นภารกิจนี้ดูลำบากยิ่งขึ้นจากการปรากฏตัวของสัตว์ประหลาดที่ตามล่าเธอ โอเค อ่านไม่หมด อ่านไม่หมด แล้วก็เราก็ไปเล่นเกม โอ้โห คือไอ้เมื่อตะกี้ที่ผ่านมาประตูเนี่ยกลไกล็อกแน่นหนาคราวนี้ดันแค่ครั้งเดียว โอ้อันนี้ยังไม่ได้อ่าน <coughs> โรงกำจัดขยะ มาตรการกำจัดขยะสถานที่แห่งการใช้เพื่อหลอมละลาย และรองรับขยะจากการทดลองในศูนย์วิจัยเนส 2 กรดละลายคุณภาพสูงเพื่อใช้ให้มั่นใจว่าขยะชีวภาพในบ่อ ไม่ว่าจะมีชีวิตหรือตายแล้ว จะละลายหายไปไปพร้อมกับสำหรับการกำจัดต่อไปโปรดปฏิบัติการมาตรการความปลอดภัยในขณะที่ทำงานโรงกำจัดขยะ คือถึงแม้จะมีสิ่งมีชีวิตอยู่นี่คือตาย แต่เนมิซิสนี่คือไม่ มันการตรวจสอบให้แน่ใจว่าไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่ในบ่อก่อนที่จะเริ่มกระบวนการหลอมละลาย ใช้กรดหลอมละลายปริมาณที่กำหนดเท่านั้น ไม่ต้องคำนึงถึงปริมาณขนาดของสิ่งที่ต้องการกำจัด หากตัวอย่างทดลองแสดงออกถึงความรุนแรง อย่าหยุดกระบวนการหลอมละลาย ให้ออกจากห้องกำจัดขยะอย่างน้อย 12 ชั่วโมง หลังจากนั้นให้กลับมาตรวจสอบการหลอมละลายก่อนที่จะระบายกรดออกจากท่อ โอ้โห มันทำให้ผมนึกถึงไอ้ตัว SCP อะไรสักอย่างที่มันชื่อว่า Able น่ะ ไอ้ที่มีศูนย์วิจัยที่แบบว่าถ้ามันแหกคุกออกมาจากศูนย์วิจัยปุ๊บ เจ้าหน้าที่ทุกๆคนจะต้องแบบปล่อยน้ำเข้ามาในศูนย์วิจัยไอ้ตัวนั่นน่ะ ไอ้ตัว นักรบอะไรสักอย่าง SCP ที่มันมีดาบดำอ่ะจำหมายเลขไม่ได้ โอ้โห ถอดอะแดปเตอร์แป๊บเดียว เกมแรกแหละ รอก่อนคุณผู้ชม
เจ้าที่นี่มันอะไรกันเนี่ย
อ๋อ ก็น่าจะเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่ากำจัดขยะโดยใช้กรด โอ้โหโหลดอย่างนี้มันต้องมี something ใช่ไหมเพื่อน ง้อแต่อย่างน้อยฉากอลังการมากครับผม มันทำให้ผมลืมต้นฉบับของภาคที่3แบบ original ไปเลยครับผม ป่าลงบันไดแป๊บ เฮ้อ โอ้โห ตามมายันนี่ แล้วเป็นไง โอ้โห โหนไปมา โอ้โห ตัวใหญ่กว่าเดิม นั่นมันเกาะให้เราลงไปต่อ เต็มเต็ม เอ้ย วัคซีน
วู้ นี่เราเจออะไรเนี่ย
เอ้ย
นิโคลายอย่านะ
เดี๋ยว
เมืองนี้ต้องการวัคซีนนั่น
แล้ว
มากกว่าที่ฉันต้องการเหรอ
มายืนตรงนี้ได้ไงเนี่ย
ฉันรู้ว่าสิ่งที่ ฉันพยายามสอนเธอมันคงไม่เข้าหัวสมองของเธอหรอก และรู้ว่าเธอตีราคาให้กับชีวิตไม่ได้ แต่ฉันมาทำธุรกิจก็ต้องได้ค่าเหนื่อย งั้นเรามาทำข้อตกลงกัน เธอลงไปข้างล่างนั่นสู้กับเนมิซิส ฉันจะเก็บภาพทั้งหมดและนำข้อมูลไปขาย แสดงให้มันดีๆหน่อยละ บางทีฉันอาจจะไม่ต้องใช้วัคซีน ตกลงไหม
โอ้โหมีการแสดงด้วย
ดี
อือหือมีบิดด้วย แค่ภาพถ่ายแค่นี้เนี่ยจะได้กับวัคซีนสุดยอดไปเลยฮะ แสดงให้มันสมจริงสมจัง นี่แหละที่เรียกคำว่า ขอย้ำ เนื้อหาและเหตุการณ์จริงไม่ได้เกิดจากการถ่ายทำคนที่แสดงก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง <laughs> นึกถึงรายการคดีเด็ดเลย เชื่อเลยว่า ใครที่เด็กเกินไปนี่แทบไม่รู้จักรายการเนี้ย ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นการถ่ายทำ อื้อหือลืมไป โดนแทงกระซวกเข้า อ๋อโอ reload ต้องจับจังหวะให้ดีครับผม reload แป๊บ เน้นเน้น โอ้ยเฮ้ยกระตุก อ่ะล้มแล้วดี
จิลนั่นคุณเหรอ
คาร์ลอส
อ่าง
คุณไม่เป็นไรนะ
เอ้ยไม่เป็นไร
ผมจะคอยดูมันให้
ความคิดดี
อืม อืมมาคอยเป็นกรรมการให้ไหนนะคาร์ลอส โอ้โห โคตรเท่ แต่อีกอย่างโอ้โห เดี๋ยวผมรอให้มันถึงขั้นวิกฤตก่อน ป่ะลงคีย์ลัดหมายเลข4วิ่งแล้วโอเค โอ้โหแหลก ลุงนี้เสียบอะแดปเตอร์ใส่เข้าไปใหม่ดีกว่า
ระวังนะพวกมันมาแล้ว
ไหน ปาร์ตี้ไม่ได้รับเชิญงั้นเลย โอ้เยอะเลยเยอะเลย มีอีกไหม โอเคลองเฝ้าสังเกตการณ์มาก่อน
ออกมาเจอกันหน่อยไอ้ทุเรศ
เออ ไปไหนวะ ตัวอย่างนั้นมันคงไม่หายไปง่ายๆหรอกนะ ใช่ไหมคาร์ลอส
มันหลบหลังถังที่สี่
มันหลบหลังอยู่ในถังที่สี่รอมันปรากฏตัวออกมาเฮ้ย คือ เอ้ยเล่นทีเผลอเหรอฮะ เล่นทีเผลอ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบไปแล้ว แต่อยู่ให้ห่างก่อนดีกว่า เมื่อกี้ไม่โดนนะหลบจังๆเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าบอกมันจะเคลี้ยงศพ เหมือนในมอนฮันอะ ไอตัวที่ชื่อไอเดวิลโจอะไอตัวหน้าโอ้โห
มันมากันอีกแล้ว
เหวี่ยงมา ไหนไอพวกที่มาแล้วไม่ได้พกบัตรรับเชิญไม่รับนะจ๊ะ ไม่เล่นมุกนะขาแล้วเดี๋ยวกลัวเล่นผิด
หมายเลขสี่
หมายเลขสี่อยู่ไหนหนึ่งสองสาม อะ ไหน
เห็นมันด้านหลังเลขสี่
เออ
ตอนนี้แหละขยี้แม่งเลย
เหรอ เออขยี้เลยย่า เอวมีตัว เยอะๆอยู่ในตัวมันด้วยอ่ะ โอ้โหโดนดักอะไรแล้วฮะ วิ่ง เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว แล้วแม่นางมาจากไหนอ่ะ มาใหม่มาอีกไหม ไอ้พวกที่ไม่ได้ รับเชิญเนี่ย
หมายเลขห้า
หมายเลขห้า ตู้ ม
นั่นแหละ
ตู้มเอออย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแน่ อ๋อโอ้คุณพี่อย่านะโน เออ คุณพี่โดนไปแล้วคุณพี่โดนในเมซี่จัดการแล้ว reload ก่อน ไปไง วัดสักตั้งไหม โอ้ยโดน เนี่ยโดนมันกินเลย โอเคบาดเจ็บแล้วดีนะที่พก first aid มาเยอะ เออเฮ้ยเฮ้ย มากันเยอะไหมงานนี้
มันมากันอีกแล้ว
อ่าโอ้โหยลุกขึ้นมา
ระวังขวา
เฮ้ยระวังขวาระวังขวา เอ้ยอ่าไม่โดนไม่โดนไม่โดน อ๋ออ๋อโดน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฟุก <laughs> มีตัวต้องโดนรับเคราะห์ซะด้วย หลบได้ เฮ้ยเกือบแล้ว อะไรอะไรแล้วอะไรแล้ว อึ๊บหลบได้ ตูมเข้าให้ ตูมเข้าให้ ไม่ไหมไม่ไหม ตู้ เสีย เฮ้ย นะโอ้ยมีการสไลด์ด้วย
ยังมีพวกมันมาอีก
โคตรเท่เลยเพื่อน มีสไลด์ซะด้วย
หมายเลขสี่
หมายเลขสี่โอ้ยแย่
อย่างนั้นแหละ
อย่างนั้นแหละ เออ อย่างนั้นแหละ คุณไม่สามารถใช้ระบบออฟไลน์ได้ อ้าว เน็ตล่ม <laughs> เน็ตล่มตอน เออ ไม่เป็นไร เออ เน็ตล่มไม่เป็นไร ตายยัง ตายสักทีเหอะ ร้อนแรงยิ่งกว่าโกสต์ไรเดอร์แล้วนะเพื่อน นี่ไง เออ ตายยัง
จิล ผมจะหย่อนเครนลงไปใช้มันปีนขึ้นมา
นะยังจะลุกได้อีก
อย่ามาอีกนะ เข้ามาสิวะ
อือหือ
เข้ามาเลย
จิลหลบไป
ยืลบเออโอ้โห เนี่ยฟะหักกี่ซี่เพื่อน โอ้โหหล่อเลย
เอาละขึ้นมาเลย
ไม่ได้หล่อนะ หล่อ โดนจังๆไปะ ขึ้นไป
ผมจะละลายไอ้บ้านี่ให้เละเป็นโจ๊กเลย
ป่ะจะได้ไม่ต้องซื้อเป็นคนอ อ๋อ อ่าฮะ เรียบร้อย ถ้าจะไม่ผิดมันยังไม่ตาย
โอเค ผมจะไปเจอคุณข้างบน
โอเค อ่ะ
นิโคลาย
นิโคลาย
แกหนีไปอยู่ที่ไหน
มาเอาตามคำขอละ ไหนวัคซีน
ต้องรีบไปเอาวัคซีนกลับมา
ใช่ เนมิซิสดาว สู่ย่อ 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 เรียบร้อย เซฟทับไปก่อน ผงดินปืน เอามาทำ เอ่อ เออคงไม่ต้องแล้วมั้ง โอเค โอ้โห ขาวสะอาดมากเลย แมปต่างๆ แต่พอเละเนี่ยแหละ มีสีสันหน่อย เฮ้ย ปืนแหม เมาส์ซี
มันจบแล้ว ส่งวัคซีนมาให้ฉันไอ้โลภมากสารเลว
โอ้ไม่
<laughs> โลกมาก
เธอหาเงินมาก่อนสิ ฉันต้องได้เงินก่อน เราควรทำข้อตกลงให้เป็นเรื่องเป็นราว
อ้าว
เพราะงั้นทิ้งปืนซะ
เบี้ยว ไอ้นี่มันเบี้ยวนี่หว่า เต็มเต็ม โอ้ จัดจ้ะ เนี่ยผมร่างสุดท้าย มาเป็นชิ้นเนื้อเลย ยิ่งกว่าเอเวอร์ลินจากภาค7
เคยเห็นอะไรที่น่าทึ่งขนาดนี้ไหมล่ะ ข้อมูลของมันต้องมีมูลค่าหลายล้านแน่ๆ แต่ เธอก็รู้นี่ เมืองนี้มันกำลังจะระเบิด และเธอตีราคาให้กับชีวิตไม่ได้ <laughs> โชคดีล่ะ
นิโคไล
เอาจริงนะ
จิล
อ่ะ
ให้ตามนิโคไลไปมันได้วัคซีนไปแล้ว
แล้วคุณล่ะ
เราไม่มีเวลาแล้วฉันจัดการได้
โอเค
รู้คุณทำได้
ภาคสามที่เกลียดที่สุดคือนิโคลายเนี่ย
ฟังนะ เพื่อแกรับรู้ได้บ้าง นี่แม่งจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว
เออนี่มันจะเป็นลาฟแล้วนะเออเออ เออเดี๋ยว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 
กำลังเปิดแท่นพักปืน
มาลองกันสักตั้ง
มานีโออาร์มสตรอง <coughs> ไซโคเจ็ต เจ็ต เจ็ต เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยมุกดิ ไซโคเจ็ตอาร์มสตรอง นี่แหละ
กำลังพักอาวุธ
โอเค
กรุณาเปิดใช้แหล่งพลังงานอีกครั้ง
recharge อยู่ เฟล
ตายสิมันต้องใช้พลังงาน
โอเคต้องรีบหน่อยฮะ สถานการณ์ความเป็นความตาย และเมืองที่กำลังจะระเบิดเนี่ยฮะ มันไม่ใช่เรื่องหรอ
ไงล่ะแกเอาอีกไหมล่ะ
เออเอาอีกไหม แต่อย่ามาโผล่ในภาคสี่นะถ้าจะเอาอีกเนี่ยเอ้ยเกือบแล้ว โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม ง้อชูแขนแล้วก็ล้มไปเรียบร้อย มามุมมองกล้องแบบ Resident Evil ภาค3แบบ original เรียบร้อย
เหลือแหล่งพลังงานอีกสองขั้ว
Jesus มีอีกสองเหรอ อย่าเพิ่งตื่นนะเว้ยเพื่อนยาก เออมันยังล้มอยู่ แต่มันก็นี่ไงนี่ไงโอ้ละ
แหล่งพลังงานอีกหนึ่งขั้ว
ก็มาดิวะฉันจะทุบแกจนหัวมุดกลับเข้าตูดไปเลย
เออก็มาดิครับเหมือน เออ เอ้ย โอ้โห แป๊บแป๊บ โอ้
แหล่งพลังงานทั้งหมดเปิดใช้การแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหเฮ้ย
ทำการเพิ่มพลังงาน
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห เออดีนะที่มี first aid อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเกือบไปแล้วมา ไซโคเจ็ตอาร์มสตรองซะหน่อย recharge เรียบร้อย งานนี้ขอจัดจะเลยนะเพื่อนเอาตรงกลางอกเลยกัน ปิ้ว ยิงกลางอกแต่มันไปยิงตรงไหล่ หนานี้ โอ้โห มานี่ดิ มา เพื่อนเดี๋ยวเวลาหม่ำแล้วเพื่อนมาอูมามีหน่อย นี่จะเป็นมื้อสุดท้ายของแกนะเพื่อน
ข้างนอกอย่ามาเจอกับฉันอีก
เอออย่ามาเจออีกไป แหละเข้าให้ น้ำแฮบูบอยทันลัก โอ้โหจาก background ใสสะอาด ถูกชโลมไปด้วยน้ำแฮบูบอยสีแดง
ลาขาด
ราคาละ โอเค หวังว่าคงไม่ฟื้นนะ ส่วนภาค4รีเมคที่จะมาปีหน้าเราอาจจะได้เจอกันนะครับ อาจจะได้เจอไอตัวถุงกระสอบทรายถือเลื่อยไฟฟ้า รอปีหน้า ถ้ามันลดราคาด้วยยิ่งแจ่มเลยจะได้ซื้อมาเล่น เดี๋ยวโอ้ไฟ อ๋อมันรั่วจากตรงนี้เหรอ Let's go วู้ฮู้โอ้โห
ปล่อยให้นิโคลายหนีไปพร้อมกับวัคซีนไม่ได้
เอ้ยนี่ฉากลิฟต์
หวังว่าคาร์ลอสจะหยุดมันได้นะ
ใช่ฉากลิฟต์นี่เหมือนในภาคที่2เลยก็แง่อยู่แล้ว มันศูนย์วิจัยเดียวกัน สแกนนิ้วมือ
ยังมีเวลาตามมันทัน
ยังมีเวลาตามทันเหรอ เราใช้เวลาสู้กับเนมิซิสนี่ก็ 3-4 นาทีได้เลยนะเพื่อน โอเคชั้นด่านฟ้า อยู่ไหน
โอ้ไม่นะ
โอ้ เพื่อนหลับอยู่เหรอ โอ้โห โอ้โหจังๆทำไมอ่ะ
เธอหยุดฉันไม่ได้หรอก ฉันบอกว่าจะให้นี่ใช่ไหม
มันให้แล้วก็ยิง
ไม่
โอ้โห
แกรู้ไหมว่าทำอะไรลงไป
ไม่รู้และไม่สนด้วยลูกค้าของฉันสั่งให้ทำลายทรัพย์สินของอัมเบร่าให้มากที่สุด
10 นาทีก่อนจรวดเข้าปะทะ
จรวดจะยิงมาแล้ว และก็ถึงเวลาที่ฉันต้องไป ลาก่อน คุณวาเลนไทน์ น่าสมเพชจริงๆที่ไม่ยอมฟังฉันตั้งแต่แรก
เอ้ยใครจะไปฟังเองอะเพื่อนแย่งปืนจังหวะนี้ครับผมโอ้โหมีการเตะท้องนี่มีการแย่งปืนเอ้ยโอ้โหนิโคไลซัดไปเต็มๆครับผมแล้วก็เวียงคาร์ลอสแล้วครับผม โอ้โหลูกเตะสาตันหมัดขวาหมัดซ้ายหมัดขวาโอเคคาร์ลอสตอนนี้ครับผมโต้กลับแล้วจังหวะนี้
จิว ยิงมันเลย
เออยิงมันเลย
ฉันทำไม่ได้ นายจะโดนด้วย
ยิงเลย คุณต้องทำ มันเป็นทางเดียว
เออมันเป็นทางเดียวต้องยิงนี่ไง ยิงตรงเป้าแต่โดนตรงไหล่ โดนเปล่า
เฮ้ย ผมบอกแล้วไงว่าจะไม่ทิ้งคุณให้อยู่ในโลกที่ไม่มีคาร์ลอส
ยังจะหล่อได้อีกนะเพื่อน
เอาไงกับหมอเนี่ย
<laughs> ไม่ต้องหนีเพื่อน ยิงเป้าแต่โดนไหล่
ทำไมแกถึงทำแบบนี้
ทุกสิ่งล้วนมีราคาที่ต้องจ่าย แม้ว่าจะต้องปล่อยให้โลกนี้ลุกเป็นไฟ
แกทำงานให้ใคร
ฉันจะบอก ถ้าพาฉันไปด้วย ฉันยอมบอกทุกอย่างที่เธออยากรู้
ไม่หลงกลหรอก
เธอมันโง่ โง่ที่สุด
เออจะว่าอะไรก็ว่า
ถ้าฉันตาย เธอไม่มีทางรู้ความจริงแน่
ก็ช่างปะไร
ฉันก็แค่ต้องสืบต่อเพิ่มอีกนิด
<laughs> เป็นไง เถียงไม่ออกละสิ ทิ้งไว้นี่เลยอ่ะ หมันไส้ เออ ยังจะหัวเราะได้อีกนะไอ้นี่มันน่าหมั่นไส้จริงๆทิ้งไว้น่าดีเลยปล่อยให้โดนระเบิดน่ะ เนี่ยดูนี่มันจะขำออกไหม แต่ที่มันไม่มีความเป็นจริงคือผมยิงเป้าแต่โดนไหลอะไรครับเนี่ย
จิล คุณไม่เป็นไรนะ
ว้าว ฉากพระอาทิตย์สาดแสงส่องมา
มันมาถึงแล้ว
นั่นไง ขีปนาวุธยิงแล้ว ลาก่อนและคุณซิตี้ ผมว่าฉากนี้ ลีออนกับเคลลี่น่าจะหนีรอดเพราะว่านั่งรถไฟใต้ดินครับผม โอเค แรงระเบิด โอเคโอเคตรงตัวไว้คาร์ลอสเดี๋ยวเข้า รอดไหม เหนื่อยเลย
มันจบแล้วเว้ย
<laughs> ใช่มันจบแล้ว และจบ part นี้ด้วยนะ จบ part ที่7เลยอ่ะ
ลาก่อนแรคคูน
ลาก่อนแรคคูน เดี๋ยวไปสวนสัตว์แล้วหาตัวใหม่ให้อันนั้นมันสัตว์แรคคูนแต่นี่มันคือแรคคูน
ฉันรู้สึกว่างเปล่าและหนาวเหน็บแม้ว่าความร้อนจากระเบิดเพิ่งจะพัดผ่านเราไป ทุกชีวิตที่ตายไม่ใช่เพราะสัตว์ประหลาดที่เกิดจากไวรัส แต่มันเป็นเพราะความโลภ
อืม
ความโลภของมนุษย์
อืม
ฉันตัดสินใจตั้งแต่ตอนนั้นความมอดไหม้ของเมืองแรคคูนจะกลายเป็นความมอดไหม้ของอัมเบรล่าเช่นกัน ฉันจะขยี้พวกมันให้สิ้นซาก
เห็นว่า หลังจากภาค Resident Evil ภาค Village อ่ะ มันเหมือนจะมีภาคต่อเหมือนกันนะผมได้เป็นในเรื่องของRosemary Winter อ่ะอาจจะเป็นไปได้ครับผมว่า ภาคต่อจาก ภาคต่อจากภาค Village อ่ะอาจจะมีการกำจัดอันนี้เลยครับผม กำจัดหน่วย Umbrella สิ้นซาก แต่ถ้าจะไม่ผิดคริสเรดฟิลด์มันพาไปที่หน่วย Umbrella หรือหน่วย Star นะสาขายุโรปอ่ะถ้าจะไม่ผิด ต้องรอดูกันไปครับผมเกี่ยวกับข่าวสารแต่ว่าเกมที่จะออกมาใหม่ปีหน้าก็เป็นภาค4รีเมคครับผมฉากที่เราต้องรับบทเป็นลีออนเหมือนเดิม เพื่อหนีไอ้เจ้าตัวที่มันนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าหัวกระสอบทรายถือเลื่อยไฟฟ้าครับผม ผมว่าไม่แน่ ถ้าต่อจากภาควิลเลจครับผมจะเป็นในเรื่องของโรสแมรี่วินเทอร์อาจจะเป็นตอนจบที่แท้จริงเลยก็ได้หรืออาจจะมีภาคต่ออันนี้ต้องแล้วแต่แคปคอมครับผม ข้ามเลยกัน <coughs> วัคซีนที่ไอ้นิโคลายมันยิง แล้วนี่มัน <coughs> ในบ้านของจิวเหรอ ถ้ามันจริงมันไม่สมเหตุสมผลนะเพราะบ้านจิวมันอยู่ในเมืองแรคคูนและที่แน่คือ โดนเผาวอดไหม้ไปแล้วด้วยไงโอ้โหแรงบีต้องกลับไปเล่นใหม่พอละเอาไว้เล่นนอกรอบ โอเคทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมเกี่ยวกับ Resident Evil Part ที่ 7 และเป็นตอนจบครับผมเอาละเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเราได้อะไรมาบ้างครับผม โอเคร้านค้าถูกปลดล็อกแล้ว ขอดูโบนัสหน่อยร้านค้านี่ไงปลดล็อกมีจิวชุดเจ้าที่หน่วยสตาร์เหรียญฟื้นฟูอุ๊ยอันนี้อะไร คู่มือการต่อสู้ภาคสนามหน่วยสตาร์โอ้ยอยากได้ โอ้ยมีของ โอ้โหมีของแต่เริ่มให้ สุดยอด ถ้าจำไม่ผิดมันจะมีนี่ไง โคตรเท่ แล้วก็ซามูไรเอทนี่แหละ อาวุธประจำเรื่องของ Resident Evil ครับผมผมชอบตัว ไอ้ซามูไรเอท custom ของภาค 7 มากเลยอะโคตรอันนั้นเท่มากครับผม ขอดูงานออกแบบครับผมนี่คืองานที่ออกแบบคาร์ลอสครับผมอ่ะ นี่ไงขอดูเนเมซิสหน่อยโอ้โห ตั้งแต่ตอนแรกๆอ่ะหัวมันคลุมจริงๆครับผม แต่ที่แน่คือมันมองเห็นได้ยังไงเท่านั้นแหละ ดีไซน์ผมว่าดูดีครับผม อย่างน้อยมันดูดีกว่าในหนังอ่ะใครเคยเห็นบ้างอ่ะเนเมซิสตัวเท่าคนอ่ะใครเคยดูหนังบ้างครับผมผมเคยดูครับผมแล้วดูจนจบมาด้วย และอีกอย่างครับผมเนมิซิสในหนังอ่ะ มันกลับตัวกลับใจช่วยเหลืออลิส อ๋อนี่คือตัวกิ้งก่าที่เราเห็นไอตัวขาวๆนี่เป็นตัวในท่อระบายน้ำใช่ไหม โอเคมีร้านของเล่น Toy Uncle โอ้ concept art เพียบเนี่ยอะไร อ๋อ นี่คือขอดูก่อนมันเป็นฉาก อ๋อนี่เป็นฉากตอนแรกเริ่มเลยนี่หว่า มันเป็นแบบอันนี้ไงเขาตั้งเนื้อเรื่องไว้แล้วว่าจะเป็นฉากไหนอ่ะอย่างรูปแรกคือฉากที่จิวกำลังคุยโทรศัพท์อยู่และ กำลังจะโดนเนมิซิสไล่ล่าครับผมส่วนฉากที่สองนี่คือฉากที่ยิงใส่เนมิซิส ใช่แล้วก็หนีออกจากหน้าต่าง อันที่สี่ก็ เหมือนว่ากำลังจะออกจากประตูแล้วครับผม โอเคฉาก5 6 7อ๋อนี่มันคือ อันนี้เลยเหตุการณ์ก่อนที่เราจะเจอกับเพื่อนอีกคนนะ เนี่ยศูนย์วิจัยห้องแลบอุ้ยคอนเซปต์ผมว่าโอเคนะ background แต่ว่า background มันดูเหมือน comic จาก Mortal Kombat เลย โรงพยาบาลโอ้โหมาจังหวะพอดีเลย <laughs> แล้วมีพยาบาลที่เป็นซอมบี้นี่นั่งโขกกำแพงอยู่ เนมิซิสร่างสองอ๋อนี่เป็นคอนเซปต์ ผมว่าร่างสองมันดูเท่ดีครับผมเหมาะกับ Monster Hunter มากเลย ย่านอัพทาวย่านอัพทาวอุ้ยโอเคเลยนะ แต่ถ้าอยากจะดูอีกแบบหนึ่งต้องไปดูนี่ของภาคสองส่วนโมเดลขอดูหน่อย อ๋อเนี่ยจิลวาเลนไทน์ โอเคอ๋อนี่ไง มันจะมีแบบชุดปกติกับชุดมาตรฐานแบบต้นฉบับเลยครับผม ก็เท่พอสมควรเฮ้ยขอดูหน่อยเนมิซิสร่างสอง <coughs> ร่างที่แขนยังไม่โดนตัดเนี่ยมันมีครีบปลาครับผมครีบหรือก้างไม่รู้ครับผมนี่ งอโอ้โหฟันขาวใช้ยาสีฟันอะไรเนี่ยคอเกต <laughs> มีมุก เฮ้ยคือสัดส่วนผมบอกเลยว่าดีไซน์คือถ้าผมจำไม่ผิดนะ ต้นฉบับภาค3มันไม่มีร่างอย่างนี้ใช่ไหม มันจะเป็นแบบร่างปกติทั้งเกมเลย โอเคนี่ก็คือมาวินครับผม เราจะได้เจอเขาอีกทีในภาคที่2ครับผม จะมีบทบาท อยู่ส่วนนี่ก็ชื่ออะไรเมอร์ฟี่ซิกเกอร์อ๋อไอคนที่มันโดนไอ นิโคลายไอตัวโลภมากยิง แล้วก็ไอโบสุนัขซอมบี้ จำได้ถ้าจำไม่ผิดมีตั้งแต่ไอการ์ตูนแอนิเมชัน Resident Evil ครับผมช่วง 2012 ฉากที่ลีออนขี่มอไซค์แล้วไล่ยิง ตอนนี้ผม วิกเตอร์น่าจะเป็นเพื่อนตอนต้นเกมครับผม มีแค่ อ๋อเราปลดล็อกได้แค่7โมเดลโอเคสถิติ เป็นไง โอ้โหยังมีอีกเยอะเลยที่ผมอาจจะได้ไปเล่น ดูดีกว่าครับผมถ้าเกิดผมจะค่อยโพสอีกทีว่าจะทำภาค2ต่อไหม โอเคคุณผู้ชม จบแล้วจบแค่นี้พอแล้วบ๊ายบาย